สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเจาะน้ำตาลตรวจเบาหวาน อุปกรณ์นะคะ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นของ Easy Max อันนี้เป็นตัวเทสใช่ไหม อันนี้จะเป็นเข็มที่เจาะ แล้วก็จะมีแผ่นตรวจ แล้วก็จะมีเข็มเจาะ แอลกอฮอล์แพด แล้วก็กระปุกใส่พวกเข็มเจาะอะไร แล้วก็แผ่นตรวจนะคะ เพราะว่ามันเป็นขยะอันตราย เป็นเชื้อโรค อันดับแรกนะ เราก็ต้องมาแกะอันนี้ออกก่อน ใส่เข็มเจาะลงไป ปึ๊บ หมุนจุกเข็มออก จะเห็นเข็มเล็กๆนะ แล้วก็ปิดเข้าไป มันจะมีระดับความลึกให้เราเห็นไหมเนี่ย เราก็ดูระดับความลึก เลือกเอามันจะมีหัวลูกศรตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมา ให้มันตัวแดงๆมันขึ้นตรงนี้ แสดงว่าพร้อมเจาะแล้ว โอเค เอาแอลกอฮอล์แพด ฉีก แล้วก็เลือกมา1นิ้ว นิ้วไหนก็ได้ เอาที่เรา สบายใจ 1นิ้ว ปิ้ง ทีนี้เราก็จะเตรียมกด มันจะมีปุ่มกดตรงนี้ เพื่อเจาะลงไปนะ 1 2 3ก็เจาะลงไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็แผ่นตรวจมันเป็นอย่างนี้ เสียบเข้าไปตรงลูกศรเสียบเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เราเอาเลือดใส่ลงไป แล้วก็บีบเลือดออกมา เนี่ยมันจะมีบอกให้เอาเลือดใส่ลงไป ประมาณ5วินาที มันก็จะขึ้นเห็นไหมว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ย อันนี้99ก็คือจบหลักสูตร แล้วก็เอาเข็มกับแผ่นเทปนะใส่กระปุก นี้เดี๋ยวต้องเอาไปคืนที่โรงพยาบาล ให้เขาไปทิ้งขยะ ที่เป็นขยะเชื้อโรคนะคะ จบ แล้วก็จด เขาจะมีสมุดจดให้ว่าน้ำตาลเท่าไหร่ก่อนอาหารเท่าไหร่หลังอาหารเท่าไหร่ นะคะ